สวัสดีครับพบกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่างไก่นะครับ ตอนนี้กำลังเย็บกันชนนะครับกันชนแตกนะครับ ชนแมลงวัน แมลงวันติดอยู่กับตูดรถเขา เป็นไงช่างเสร็จไหมวันนี้ เสร็จเสร็จ เพราะพรุ่งนี้จะวิ่งงานนะตีห้านะครับ ต้องถอดหมดเลยนะครับไฟหน้านู่นอยู่นู่นนะครับ กันชนไปอยู่เอ้ย หน้ากาก เนี่ย ก็ใกล้แล้วนะตอนนี้ ใกล้จะใกล้อะไรช่าง
น่าจะพัง
เนี่ยโอ้โห สุดยอดมากนะครับสวยงามตามท้องเรื่องไขว้ไปไขว้มา โอ้ หัวหม่งเลย ใกล้แล้วนะครับตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ รองบประมาณอยู่นะครับตอนนี้เป็นล้อฝาครอบอยู่ ล้อเหล็ก ก็จะประมาณนี้นะครับทรงรถ หลังคาเมตรแปดสิบ ยางหลังใช้ขอบสิบห้านะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สอง สอง ห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้านะครับ เนี่ย เนี่ยด้านท้ายครับ โอ้ย้อนแสงไปหน่อยนึง อันนี้ช่วงล่าง ยังไม่ทำอะไรมากมายนะครับ ใส่แหนบ เสริมแหนบตัวโค้งไปข้างละสองตัวนะครับ เป็นวีโก้นะครับ เดิมๆเสริมแหนบเพิ่มเติมแค่ยางลม เดี๋ยวไปดูช่างก่อน เสร็จหรือยัง โอ้ใกล้แล้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องไปนะครับโอ้โหเหมือนตะขาบเลย ไปดองเหล้าแล้ว เดี๋ยว จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ